สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมเสืออยุธยาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาบอกว่าตอนนี้มีสินค้าอะไรบ้างที่ร้านนะครับ เป็นปืนสั้นนะ ตัวแรกก็เป็นไฮคาปานะครับ อันนี้เป็นรหัสรุ่น สามสามศูนย์หนึ่ง มีกล่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโหลด แม็กเป็นแบบนี้ ตัวนี้ขายมานานแล้วครับ ตัวนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลือไม่กี่ตัว เหลือแต่รุ่นเดียว สามสามศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองพันหนึ่ง นะครับ มีโหลดให้ด้วยนะ กล่องภายในก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ นี่ สองพันหนึ่ง ต่อมาก็เป็น Sig Sauer นะครับ รหัสรุ่น เอฟ สองสองหก นะครับ ตัวนี้เป็นของไต้หวันนะครับ เป็นแบบนี้ มีรางใส่ไฟฉายเลเซอร์ได้ marking ก็แบบนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ สามพันสี่ ประมาณนี้ ใครสนใจก็ทักมาถามที่ไลน์ผมได้ ประมาณนี้ รวมแม็กปืนก็หนักประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ตัวนี้ สามพันสี่ นะ ไปเร็วๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เหลืออยู่ สี่ห้ากระบอกได้ครับ ณ ณ เวลานี้นะ แทบจะขาดตลาดอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ขายดีที่สุดในตอนนี้เลย เป็นบาเลต้านะครับ เอ็ม เก้าสิบสอง ออโต้ได้ เดี๋ยวผมยิงให้ดู ยิงแบบไม่ใส่ลูกให้ดู วิธีเล่นนะครับ ก็มีแก๊สเขย่าก่อนนะ แล้วก็คว่ำหัวลง นับในใจประมาณสิบวิ ยิงได้สองแม็ก ประมาณนี้ วิธีเล่นก็ถ้าใส่ลูกก็ต้องเติมเนี่ยครับ ดึงแล้วก็ปั๊มโหลดลง ผมจะไม่ไม่ test ลูก test ไม่ได้ มันไม่ได้ไปกลางแจ้ง แล้วก็ใส่ลูก ขึ้นลำ นี่ครับ อันนี้เป็นเทียนัทจะยิงแบบนี้ ออโต้ก็ปรับมาประมาณนี้ กลาง สีแดงคือ safe ประมาณนี้คือออโต้ ลูกหมดจะสไลด์ค้างนะครับ นี่คือถ้าสมมติไม่มีลูก จะสไลด์ค้าง เมื่อกี้ผมกดตรงนี้นะ กดตรงนี้มันเลยไม่สไลด์ค้าง ก็ สามพันแปด ตัวนี้ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่นะ สามพันแปด ดับเบิลยู อี เอ็ม เก้าสิบสอง ต่อมาก็เป็นไฮคาปา ห้าจุดหนึ่ง ครับ ตัวนี้โคตรทนเลย ขายมานานมาก อันนี้ก็อยู่ สามพัน ดูแม็ก หนา ประมาณหนึ่งกิโลครับ ปืนกับแม็ก วัสดุก็เป็นโลหะทั้งกระบอกนะครับ กริปมือจะเป็นพลาสติก ก็ของไต้หวัน อันนี้ไม่มีออโต้นะ ออโต้มีตัวไม่กี่ตัวเดียว ตัวนี้ก็ สามพัน โอเค แล้วก็ต่อมาเป็น เป็นก๊อกนะครับ เป็น ก๊อกเจนสามนะครับ ตัวนี้จะเป็น มีตัวเป็น มิด มี red dot แถมมาให้ด้วย ก็เป็นระบบ semi ยิงทีละนัด ก็ตัวนี้ประมาณ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย นะครับ marking เต็ม ศูนย์เป็นแบบนี้ ประมาณนี้ ถ้ายิงก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ของไต้หวันเหมือนเดิม นี่ ชอบตัวไหนก็แคปมานะครับ สามพันห้าร้อย โอเค ต่อมาก็เป็นตัวนี้มาใหม่เลย เป็นรหัสรุ่น Army อาร์ หกศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์ก็เป็นประมาณนี้ นี่ เป็นทรงจอห์นวิก ประมาณนี้ นี่ขึ้นลำจะเป็นอย่างนี้เลย แม็กก็ประมาณนี้ นี่ เป็นโลหะ ตัวนี้อยู่ สามพันแปดร้อย นะครับ ชอบก็แคปมาให้ผมดู โอเค ต่อมาก็ เป็น Army ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเหลือแต่สีนี้แล้วสีดำอย่างเดียว อาร์ สามสอง ตัวนี้ สองพันสี่ร้อย ศูนย์จะเป็นเรืองแสงแบบนี้ marking เป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นจาระบีจากโรงงานนะครับ ผมยังไม่ได้เช็ดเลย ถ้าก่อนส่งจะเช็ดให้นะ marking ก็เป็นร่องลึกนะครับตรงนี้ คิมเบอร์ ไกก็ เป็นเจาะด้วย ตัวนี้ สองพันสี่ร้อย ประมาณนี้ แม็กก็ประมาณนี้ นี่คือจุกเติมแก๊สนะครับ โอเค ก็ ใครสนใจก็ ทักมาที่ไลน์ผม นี่นะ Facebook กับ ไลน์ กรุงศรีบีบีกันช็อป Facebook แล้วก็ ไลน์มีแอดด้วยนะครับ กรุงศรีบีบีกันช็อป ประมาณนี้ สนใจก็ทักมาได้ครับ ขอบคุณมากครับ